ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ ในประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่2พ.ศ. 2562 นะครับและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่3พ.ศ. 2564 มาพูดคุยกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งบริหารและการกำหนดรูปแบบโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเดี๋ยวเรามาดูในสาระสำคัญฉบับนี้กันนะครับ ในประกาศฉบับที่2นะครับในประกาศฉบับที่2เนี่ยนะครับเขาได้ประกาศ ตรงนี้นะครับโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันที่ได้ประกาศเป็นต้นไปนะครับก็คือเขาประกาศเมื่อวันที่17ธันวาคม 2563 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ในสาระสำคัญในข้อที่3เนี่ยเขาได้มีการยกเลิกข้อความในข้อที่4นะครับโดยให้ใช้ข้อความต่อไปนี้นะครับ ในข้อที่4เนี่ยเพื่อประโยชน์ในการแบ่งโครงสร้างส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล นะครับกำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมี3ประเภทนะครับก็ได้แก่ประเภทสามัญประเภทสามัญระดับสูงและประเภทพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลที่พวกเราเห็นกันนะครับก็จะมีอยู่3รูปแบบแล้วนะครับก็คือประเภทสามัญประเภทสามัญระดับสูงและประเภทพิเศษนะครับ ในข้อที่5การกำหนดตำแหน่งพนักงานส่วนตำบลสายงานผู้บริหาร ก็ได้แก่ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าฝ่ายให้เป็นระดับใดนั้นขึ้นอยู่กับประเภทขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ย สำหรับตำแหน่งสายงานผู้ปฏิบัติก็ได้แก่ตำแหน่งประเภททั่วไปและประเภทวิชาการจะเป็นระดับใดนั้นนะครับก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ว่าด้วยการเลื่อนระดับนะครับ ต่อมาในข้อที่6องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญนะครับในประเภทแรกนะครับให้มีระดับตำแหน่งสายงานบริหารดังนี้ 6.1 ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางนะครับประเภทสามัญเนี่ยนะครับ 6.2 ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนไม่เกิน2อัตราคำว่าไม่เกินก็หมายถึงว่าจะมี1คนก็ได้2คนก็ได้นะครับ และให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับต้นสำหรับรองปลัดนะครับ โดยจะ อาจจะปรับปรุงเป็นระดับกลางได้จำนวน1อัตรา นะครับก็สามารถปรับปรุงเป็นระดับกลางได้1คนนั่นเองนะครับ 6.3 ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการก็ได้แก่ผู้อำนวยการหรือที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นหรือระดับกลางก็ได้นะครับ ใน 6.4 นะครับข้อ 6.4 ตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ในแต่ละส่วนราชการนะครับมีจำนวนไม่เกิน2ฝ่ายและให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถกำหนดตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายในส่วนราชการในองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับโดยสามารถกำหนดได้ไม่เกิน2ฝ่ายและให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นสำหรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนะครับ ต่อมาในข้อ 6.5 การกำหนดตำแหน่งหรือการปรับปรุงตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนราชการจากระดับต้นเป็นระดับกลางนั้นนะครับให้คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลกอบต.จังหวัดพิจารณาเห็นชอบนะครับแต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ 1 ภาระค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 ในปีที่ผ่านมาและปีที่ขอปรับปรุงตำแหน่งเฉลี่ยรวมกันนะครับใช้ปีที่ผ่านมาและปีที่ขอปรับปรุงเนี่ย รวมกันแล้วไม่เกินร้อยละ 35 โดยให้คำนวณภาระค่าใช้จ่ายตามกรอบแผนอัตรากำลัง3ปีนะครับค่าใช้จ่ายจะต้องไม่เกินร้อยละ 35 ด้วยนะครับจึงจะเข้าเงื่อนไขในหลักเกณฑ์ข้อที่1นะครับ ในวงเล็บ2จะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินดังนี้ด้วยนะครับ 2.1 การกำหนดหรือการปรับปรุงตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นตำแหน่งประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางจำนวน1อัตรา ให้ประเมินค่างานสำหรับปริมาณงานและคุณภาพของงานให้พิจารณาจากคำสั่งซึ่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลได้มอบหมายให้ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเลขที่ตำแหน่งนั้นเนี่ยรับผิดชอบกลั่นกรองงานส่วนราชการประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลางอย่างน้อย1ส่วนราชการนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับต้นเนี่ยนะครับถ้าจะปรับเป็นประเภทระดับกลางจะต้องมีคำสั่งมอบหมายในการดูแลในการกำกับส่วนราชการที่มีผู้อำนวยการท้องถิ่นเป็นระดับกลางอย่างน้อย1ส่วนราชการนะครับ ในวงเล็บ 2.2 การกำหนดหรือการปรับปรุงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการเป็นตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลาง จะต้องผ่านการประเมินค่างานตามที่กอบต.กำหนด นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ต่อมาในข้อที่ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นประเภทสามัญนะครับอันนี้เนี่ยเป็นประเภทที่ 2 ก็คือสามัญระดับสูง ให้มีระดับตำแหน่งสายงานผู้บริหารดังนี้นะครับ 7.1 ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นประเภท บริหารท้องถิ่นระดับสูง 7.2 ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนไม่เกิน 2 อัตรา ให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางนะครับ 7.3 ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการได้แก่ผู้อำนวยการหรือที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลาง 7.4 ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงเนี่ย ปลัดเป็นระดับสูงนะครับรอง2คนนะครับมีได้ไม่เกิน2คนเป็น ระดับกลางทั้ง2คนนะครับ และหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ให้เป็นกำหนดเป็นระดับกลางนะครับส่วน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับการกำหนดตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประเภท บริหารท้องถิ่นระดับสูงได้เนี่ยจะโดยความจะต้องได้รับความเห็นชอบของกอบต.จังหวัดและกอบต.นะครับและจะต้องผ่านเกณฑ์ประเมินด้านเกณฑ์พื้นฐานและเกณฑ์ปริมาณงานและเกณฑ์ประสิทธิภาพดังนี้นะครับ เกณฑ์พื้นฐานเนี่ยให้ผ่านการประเมิน4องค์ประกอบด้วยกันนะครับ วงเล็บ 1 การตรางบประมาณรายจ่ายองค์การบริหารส่วนตำบลต้องตรางบประมาณรายจ่ายประจำปีและฉบับเพิ่มเติมถ้ามีในปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้างเงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่80ล้านบาทขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในข้อแรกเนี่ย จะต้องมีการตรางบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ในปีที่ผ่านมา ไม่รวมเงินกู้นะครับไม่รวมเงินอุดหนุน โดย จะต้องมีในเรื่องของงบประมาณเนี่ยตั้งแต่80ล้านบาทขึ้นไปนะครับหลักเกณฑ์ในข้อที่1หลักเกณฑ์ในวงเล็บที่2เนี่ยภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคล ก็หมายถึงภาระค่าใช้จ่ายตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2542 ในปีงบประมาณที่ผ่านมา และในปีที่ขอมีค่าเฉลี่ยนะครับรวมกันไม่เกินร้อยละ 35 ปีที่ผ่านมากับปีที่ขอนะครับ โดยในปีงบประมาณที่ขอนั้นให้คำนวณตามกรอบอัตรากำลัง 3 ปี รวมภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการปรับปรุงตำแหน่งและภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งรองรับผู้ดำรงตำแหน่งเดิมนะครับ ต่อมานะครับในวงเล็บที่ 3 ในวงเล็บที่3เนี่ยความพร้อมด้านโครงสร้างอัตรากำลังตำแหน่งสายงานผู้บริหารต้องไม่มีอัตราว่างนะครับและสายงานผู้ปฏิบัติต้องว่างไม่เกินร้อยละ 20 ตามแผนอัตรากำลัง 3 ปีในปีที่ขอประเมินยกเว้นเป็นตำแหน่งจากการร้องขอให้กอบต.ดำเนินการสรรหาให้นะครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บที่3เนี่ยด้านโครงสร้างอัตรากำลังตำแหน่งสายงานผู้บริหารต้องไม่มีอัตราว่างนะครับ ส่วนสายงานผู้ปฏิบัติว่างได้ไม่เกินร้อยละ 20นะครับต่อมานะครับในวงเล็บที่4เนี่ยมีการยกเลิกและแก้ไขใหม่ นะครับตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่3 พ.ศ. 2564 นะครับซึ่งประกาศณวันที่ 9 เมษายน 2564 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับในวงเล็บ 4 ที่มีการแก้ไขก็หมายถึง งบเพื่อการพัฒนานะครับก็หมายถึง องค์การบริหารส่วนตำบล ตรารายจ่ายเพื่อการลงทุนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงบประมาณเพื่อการพัฒนาด้านบุคลากรด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีผู้สูงอายุอาหารเสริมนมอาหารกลางวัน งบอุดหนุนเกี่ยวกับกิจการไฟฟ้าประปาหรือด้านการศึกษาหรืองบเพื่อการพัฒนาอื่นๆที่กอบต.เห็นชอบโดยสำนักงานกอบต.แจ้งเป็นหนังสือในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 20ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมถ้ามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นการแก้ไขนะครับจากเดิมเนี่ย เดิมนะครับก็จะเป็นเรื่องของ งบเพื่อการลงทุน นะครับงบเพื่อการลงทุนเนี่ยมีสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 20วันนี้มีการแก้ไขแล้วนะครับแก้ไข โดยรวมเอาในเรื่องของงบ ประมาณในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีผู้สูงอายุอาหารเสริมนมอาหารกลางวันงบอุดหนุนเกี่ยวกับกิจการไฟฟ้าประปาหรือด้านการศึกษาหรืองบเพื่อการพัฒนาอื่นๆนะครับเอามาร่วมด้วยนะครับ รวมแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 20นะครับ ทั้งนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องผ่านเกณฑ์พื้นฐานครบทุกองค์ประกอบจึงให้ดำเนินการประเมินเกณฑ์ปริมาณงานและเกณฑ์ประสิทธิภาพตามลำดับ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องได้คะแนน เฉลี่ยเกณฑ์ปริมาณงานและเกณฑ์ประสิทธิภาพดังนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงเนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า75% องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทพิเศษ ให้ได้คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า80%นะครับ นี่ก็คือเกณฑ์พื้นฐานนะครับซึ่งมีอยู่4องค์ประกอบด้วยกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของเกณฑ์ปริมาณงานกันบ้างนะครับสำหรับเกณฑ์ปริมาณงานเนี่ยนะครับก็ให้กอบต.จังหวัดประเมินภารกิจตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งประกอบไปด้วยตัวชี้วัดปริมาณงานที่กอบต.กำหนดและตัวชี้วัดด้านการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น LPA หรือชื่ออื่นหากมีการเปลี่ยนแปลงตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนด โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินปริมาณงานนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1. ผู้ทรงคุณวุฒิที่กอบต.คัดเลือกประธานกรรมการ วงเล็บ 2 หัวหน้าส่วนราชการส่วนภูมิภาคที่กอบต.จังหวัดคัดเลือกเป็นกรรมการ1คนวงเล็บ 3 ผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลที่กอบต.จังหวัดคัดเลือก1คน วงเล็บ 4 ผู้นำชุมชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลที่เสนอขอปรับปรุงตำแหน่งที่กอบต.จังหวัดคัดเลือก1คน 5. ท้องถิ่นจังหวัดหรือผู้แทน 6. ผู้ช่วยเลขานุการกอบต.จังหวัดทั้งนี้กำหนดให้มีผู้ช่วยเลขานุการได้ไม่เกิน2คนเป็นเลขานุการนะครับ คณะกรรมการประเมินเกณฑ์ปริมาณงานเนี่ยให้มีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. ดำเนินการประเมินตัวชี้วัดปริมาณงานตามที่กอบต.กำหนด 2. ประมวลผลคะแนนประเมินตัวชี้วัดปริมาณงานตามข้อ 1 และผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ LPA หรือชื่ออื่น หากมีการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดที่ได้ประกาศก่อนองค์การบริหารส่วนตำบลยื่นขอประเมินปริมาณงานโดยองค์ การบริหารส่วนตำบลจะต้องได้คะแนนตัวชี้วัดปริมาณงานที่กอบต.กำหนดและค่าคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรือ LPA เนี่ยนะครับหรือชื่ออื่นหากมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละด้านไม่น้อยกว่า60%โดยเมื่อรวมคะแนนทั้ง2ตัวชี้วัดแล้วเนี่ยจะต้องมีคะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 10 ต่อมาในข้อ 3 ให้รายงานกอบต.จังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบผลการประเมินปริมาณงาน ทั้งนี้เกณฑ์ปริมาณงานให้เป็นไปตามที่กอบต.กำหนด ต่อมาเกณฑ์ประสิทธิภาพให้ประเมินผลการปฏิบัติราชการที่สะท้อนถึงผลการปฏิบัติราชการดีเด่นหรือผลสัมฤทธิ์ที่เกิดประโยชน์ต่อองค์การบริหารส่วนตำบลประชาชนอันส่งผลดีในการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลจนปรากฏเชิงประจักษ์อย่างชัดเจนอย่างน้อย3ด้านใน6ด้านดังนี้วงเล็บ1ด้านความเป็นเลิศในการให้บริการประชาชน วงเล็บ2ด้านการพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง ด้านที่3ด้านเพิ่มสมรรถนะข้าราชการ วงเล็บ4ด้านการสร้างการบริหารแบบร่วมมือ วงเล็บ5ด้านการบริหารแบบโปร่งใส วงเล็บ6ด้านการปรับองค์กรสู่สังคมอาเซียนนะครับนี่คือใน6ด้านนะครับอย่างน้อยเนี่ย ในเรื่องของการประเมินเนี่ยจะต้องปรากฏผลในเชิงประจักษ์อย่างชัดเจนอย่างน้อย3ด้านใน6ด้านนี้นะครับ ต่อมาเนี่ย โดยให้กอบต.แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินเกณฑ์ประสิทธิภาพซึ่งประกอบไปด้วยวงเล็บ1ผู้ทรงคุณวุฒิในกอบต.ที่กอบต.คัดเลือกเป็นประธานกรรมการ 2. ผู้แทนส่วนราชการที่กอบต.คัดเลือกจำนวน1คนเป็นกรรมการ วงเล็บ3เลขานุการกอบต.หรือผู้ช่วยเลขานุการกอบต.ที่เลขานุการกอบต.มอบหมายจำนวน1คนเป็นกรรมการวงเล็บ4ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในกอบต.ที่กอบต.คัดเลือกจำนวน1คนเป็นกรรมการ วงเล็บ5เลขานุการ อนุกรรมการกอบต.โครงสร้าง เป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ ทั้งนี้เนี่ยกำหนดให้มีผู้ช่วยเลขานุการได้ไม่เกิน2คนตามที่เลขานุการกอบต.มอบหมาย ต่อมานะครับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพเนี่ยก็มีหน้าที่ดังนี้ 1. ดำเนินการประเมินผลงานที่กำหนดอย่างน้อย3ด้านใน6ด้าน นะครับ วงเล็บ2ให้องค์การบริหารส่วนตำบลจัดทำผลงานโดยระบุเหตุผลความจำเป็นผลสัมฤทธิ์ทั้งเชิงปริมาณงานและเชิงคุณภาพที่ชัดเจน 3. เกณฑ์ประเมินเกณฑ์ประสิทธิภาพกำหนดเกณฑ์ผ่านไม่ต่ำกว่า60%ต่อมาในข้อ 8 องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทพิเศษให้มีระดับตำแหน่งสายงานผู้บริหารดังนี้ 8.1 ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับสูง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลต้องผ่านเกณฑ์ประเมินด้านเกณฑ์พื้นฐาน เกณฑ์ปริมาณงาน และเกณฑ์ประสิทธิภาพตามข้อ 7 และมีเงื่อนไขคือ องค์การบริหารส่วนตำบลต้องงด ตรางบประมาณ และมีเงื่อนไขคือ องค์การบริหารส่วนตำบลต้องตรางบประมาณรายจ่ายประจำปี และฉบับเพิ่มเติมถ้ามีนะครับ ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยโดยไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้าง เงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือเงินค่าจ้างตั้งแต่200ล้านบาทขึ้นไป 8.2 ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนไม่น้อยกว่า2อัตรา ให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางหรือระดับสูง โดยอาจปรับปรุงเป็นระดับสูงได้จำนวน1อัตราตามเงื่อนไขที่กำหนด กรณีขอกำหนดตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ประเภทบริหารท้องถิ่นระดับสูงจำนวน1อัตรา องค์การบริหารส่วนตำบลต้องตรางบประมาณรายจ่ายประจำปีและฉบับเพิ่มเติมถ้ามีในปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้างเงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือเงินค่าจ้างตั้งแต่300ล้านบาทขึ้นไป ข้อ 8.3 ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการได้แก่ผู้อำนวยการหรือที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลางหรือระดับสูงโดยอาจปรับปรุงเป็นระดับสูงได้ตามเงื่อนไขที่กอบต.กำหนด 8.4 ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น ต่อมาในข้อ 4 ให้ยกเลิกความในหมวด 4 บทเฉพาะกาลข้อ 11 และข้อ 13 ของประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2558 ลงวันที่ 28 ธันวาคม 2558 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทนนะครับ ข้อ 11 ในระยะเริ่มแรกให้องค์การบริหารส่วนตำบลโดยความเห็นชอบของกอบต.จังหวัดจัดทำประกาศกำหนดประเภทและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลตามประกาศมาตรฐานทั่วไปนี้ โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กตามประกาศมาตรฐานทั่วไปฉบับเดิมเนี่ยให้กำหนดเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญนะครับก็หมายความว่าในระยะเริ่มแรกเลยนะครับ ให้ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับจัดทำประกาศกำหนดประเภทตำแหน่งตามประกาศมาตรฐานฉบับนี้นะครับโดยเดิมเนี่ยมีองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กโดยให้เปลี่ยนเป็นโครงสร้างเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาในข้อ 13เนี่ยเมื่อประกาศปรับปรุงโครงสร้างและระดับตำแหน่งตามมาตรฐานทั่วไปนี้หากองค์การบริหารส่วนตำบลมีตำแหน่งสายงานผู้บริหารไม่เป็นไปตามโครงสร้างที่กำหนดให้ดำเนินการดังนี้นะครับ วงเล็บ 1 กรณีตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลที่ดำรงตำแหน่งระดับต้น ให้ดำรงตำแหน่งเดิมต่อไปแต่หากเป็นตำแหน่งว่างให้ปรับเป็นระดับกลาง หรือกรณีที่มีผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ ระหว่างและหากประสงค์จะปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางนะครับ ก็สามารถกระทำได้นะครับก็ต่อเมื่อมีภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลในปีปัจจุบันกับปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยรวมกันไม่เกินร้อยละ 35 ตรงนี้ให้เสนอกอบต.จังหวัดพิจารณาเห็นชอบในการปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางได้นะครับก็หมายความว่า ถ้าเดิมเนี่ยปลัดเป็นระดับต้นนะครับก็ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปนะครับแต่ถ้าเป็นตำแหน่งว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้กำหนดเป็น ตำแหน่ง ปลัดระดับกลางนะครับหรือถ้าดำรงตำแหน่งอยู่แล้วแต่มีความประสงค์ที่จะ ปรับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลางนะครับ ก็จะต้องเงื่อนไขนะครับจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรในปี ปัจจุบัน นะครับกับปีที่ผ่านมาเฉลี่ยรวมกันไม่เกินร้อยละ 35นะครับโดยเสนอให้ คณะกรรมการกอบต.จังหวัดเนี่ยพิจารณาเห็นชอบนะครับ ในวงเล็บที่ 2 กรณีตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนเกินกว่าจำนวนที่กำหนดก็ให้กำหนดตำแหน่งนั้นตามจำนวนที่มีอยู่ เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งเดิมเนี่ยพ้นจากตำแหน่งหรือกรณีเป็นตำแหน่งว่างก็ให้องค์การบริหารส่วนตำบลในยุบตำแหน่งนั้นจนกว่าจะมีจำนวนตามกรอบโครงสร้างที่กำหนดนะครับ ในวงเล็บ 3 กรณีตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายในองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญที่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดเล็กและขนาดกลางเดิมที่มีจำนวนเกินกว่าจำนวนที่กำหนดให้กำหนดตำแหน่งนั้นตามจำนวนที่มีอยู่ เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งเดิมพ้นจากตำแหน่งหรือกรณีเป็นตำแหน่งว่างให้องค์การบริหารส่วนตำบลยุบตำแหน่งนั้นจนกว่าจะมีจำนวนตามกรอบโครงสร้างที่กำหนดนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่เดิมให้กำหนดตำแหน่งตามเดิมได้นะครับ ต่อมาในข้อที่ 5 ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นข้อ 14 และข้อ 15 ของประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2558 ลงวันที่ 28 ธันวาคม 2558 นะครับ ข้อ 14 ให้ดำเนินการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล และตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ปรับปรุงให้มีระดับที่สูงขึ้นในครั้งแรก ด้วยวิธีการคัดเลือกเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับสูงขึ้น หากดำเนินการสรรหาครั้งแรกแล้วไม่ได้ผู้ดำรงตำแหน่งด้วยเหตุผลใดก็ตาม หรือเมื่อได้ผู้ดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยต่อมาตำแหน่งว่าง ให้องค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการสรรหาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งที่เห็นสมควรภายใต้ประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการคัดเลือกพนักงานส่วนตำบลที่กอบต.กำหนดต่อไปได้นะครับ ในวรรคต่อมา กรณีผู้ดำรงตำแหน่งเดิมเนี่ยไม่มีคุณสมบัติเข้ารับการคัดเลือกหรือไม่ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งที่ปรับปรุงขึ้นใหม่นั้น ให้องค์การบริหารส่วนตำบลโดยความเห็นชอบของกอบต.จังหวัดย้ายผู้นั้นไปดำรงตำแหน่ง ที่ผู้นั้นมีคุณสมบัติตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง หากไม่มีตำแหน่งว่างให้องค์การบริหารส่วนตำบลโดยความเห็นชอบของกอบต.จังหวัดกำหนดตำแหน่งในสายงานและระดับเดิมรองรับเป็นการเฉพาะรายเป็นการชั่วคราว เมื่อผู้ดำรงตำแหน่งพ้นจากตำแหน่งให้องค์การบริหารส่วนตำบลยุบตำแหน่งนั้น ทั้งนี้นะครับให้มอบหมายงานให้ผู้นั้นปฏิบัติตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ ต่อมาในข้อ 15 นะครับการใดที่อยู่ระหว่างดำเนินการตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ใช้บังคับอยู่ก่อนประกาศมาตรฐานทั่วไปนี้นะครับ ให้เป็นอันยกเลิกนะครับโดยให้ถือปฏิบัติตามประกาศมาตรฐานทั่วไปฉบับนี้แทนนะครับประกาศณวันที่ 17 ธันวาคม 2562 นะครับ นี่ก็คือในรายละเอียดของประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 และฉบับที่ 3 พ.ศ. 2564 นะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของแนวทางปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้กันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ